XRP ทำ จุดสู่จุดสูงสุดในรอบ สาม ปี อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสี่ ดอลลาร์ รายละเอียดอย่างไร และทำไมราคามันถึงขึ้นขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ XRP นะครับ ราคาเหรียญนี้ขึ้นอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ ในรอบ สาม ปีนะครับ ทำสถิติสูงสุดนะครับ เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสี่ ดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือราวๆประมาณ หกสิบ กว่าบาทเลยทีเดียว และจากกราฟนะครับ TradingView ก็เผยว่าราคาของเหรียญดังกล่าวเนี่ยได้ทะลุเหนือระดับกว่า หนึ่งจุดแปดสี่ ดอลลาร์สหรัฐ เนื่องจากข่าวสารเกี่ยวกับ RIPPLE นะครับ เมื่อประมาณต้นเดือนนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ดอลลาร์เองนะครับ แต่ว่าเมื่อ อ่า เวลาที่ผ่านมานะครับ ก็แตะจุดไปเรื่อยๆนะครับ มาที่ หนึ่งจุดเจ็ดสอง ดอลลาร์สหรัฐนะครับ จนถึง หนึ่งจุดแปดสี่ ดอลลาร์สหรัฐ และก็ สิ่งนี้นะครับ อ้างอิงจากเว็บไซต์ Bitfinex นะครับ ซึ่งหมายความว่าเหรียญเนี่ยได้เพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ของจุดสูงสุดในประวัติศาสตร์ นะครับ เก่าของ XRP นะครับ เมื่อ ปี สองพันสิบแปด นะครับ เคยทำไว้อยู่ที่ สามจุดสาม ดอลลาร์สหรัฐนะครับ เราก็ต้องดูกันนะครับ เนื่องจากราคาของ XRP ในไทยตอนนี้ขึ้นไปถึง หกสิบจุดเก้าศูนย์ บาทแล้วนะครับ และมีแนวโน้มที่จะ ปรับนะครับ จับการพุ่งของราคาเรื่อยๆนะครับ จนถึงครบรอบของ เวลาที่ ตลาดนะครับ จะปรับฐานอีกทีนะครับ เรามาดูข่าวสารของ XRP ว่ามีอะไรบ้างนะครับ XRP นะครับ ก็ เป็นบริษัทนะครับ ที่ชื่อว่า RIPPLE ครับ โดย เบรน เกลไลท์เฮาส์ นะครับ ซี อี โอ ของ RIPPLE อดีต ซี อี โอ คือ คริส เลอสัน นะครับ ได้ยื่น ร้องกับศาลเพื่อยกฟ้องคดีนะครับ ของคณะกรรมการกำกับหลัก หรือกลตที่เราเรียกว่ากลตนั่นเองนะครับ ข้อหานะครับ ได้ทำการขายหลักทรัพย์ที่ยังไม่ได้จดทะเบียนเมื่อประมาณช่วงเดือนธันวาที่ผ่านมา แต่ว่า อดีตผู้ถือหุ้นของ RIPPLE นะครับ อย่างนาย เททากอนนะครับ นั้นถูกจะถูกสั่งจ่ายค่าปรับให้กับ RIPPLE นะครับ มูลค่า ประมาณ หนึ่งร้อยห้า ล้านบาทนะครับ หลังแพ้คดีหมดรูปเลย เนื่องจากว่าเอา เอาทรัพย์สินทรัพย์นะครับ ตัวนี้ไปขายนะครับ ยังไม่จดทะเบียนให้ถูกต้องนะครับ ทำให้ XRP เนี่ย ปรับตัวลดลงนะครับ และว่าบริษัท RIPPLE เนี่ยต้องจ้าง ต้องมี ซี อี โอ คนใหม่นะครับ ต่อมานะครับ เนื่องจาก Tetragon นะครับได้ยื่นฟ้องร้องทางกฎหมายต่อ Ripple นะครับเมื่อวันที่ ห้า มกราคมนะครับเพื่อไถ่ถอนหุ้น เจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์ สหรัฐนะครับและสั่งยึดทรัพย์บริษัทชั่วคราวซึ่งข้อหาทางจำเลย คือเรื่องของการฉวยโอกาสนะครับในระหว่างที่พิจารณาคดีสำนักงานกลต.ต่อบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านฟินเทคนะครับ ข่าวนะครับเกี่ยวกับ XRP เนี่ยราคาจะขึ้นหรือจะลงต้องดูที่ข่าวนะครับตอนนี้เป็นปัจจัยหลักเลยที่ทำให้ XRP ขึ้นมาได้ถึง ปัจจุบันตอนนี้นะครับจริงๆราคาเนี่ยมันจะเลยไป สามจุดสาม ดอลลาร์แล้วแหละนะครับเมื่อปี สองพันสิบแปด แต่เผอิญมันมีคดีความก่อน เราก็ต้องไปติดตามกันนะครับว่า XRP จะไปไกลได้ขนาดไหนและจะทำจุดออกถามหายหรือไม่สำหรับวันนี้ข้อความนี้เป็นประโยชน์ท่านหรือไม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและก็กดกระดิ่งที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของคริปโตเคอเรนซีได้ทุกสัปดาห์สำหรับวันนี้ผมขอฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับสุดท้ายเรามีสามช่องทางนะครับคือ Blockdit Facebook และ YouTube สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ